วันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับพี่น้องเสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ ฝนมันกำลังลงนะครับฝนกำลังลงเสียงก็เริ่มหายนะครับเสียงแสงทองสองทางก็เริ่มหายนั่นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางก็มารีวิวเหรียญ ชนิดราคา 5 บาท ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ คลิปแรกๆนะครับคลิปแรกๆที่แสงทองสองทางประกาศรับซื้อไปในเหรียญหนึ่งราคา 1,500 บาท นะครับเหรียญนี้ ซึ่งตอนนี้จะมาอัปเดตนะครับของเหรียญ 5 บาท ที่เคยประกาศรับซื้อไปนะครับแล้วก็มีพี่น้อง หลายๆท่าน ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาให้นะครับแสงทองสองทาง ได้ราคา นะครับก็ได้ราคาทั้ง 1,500 และก็ 800 900 ก็มีนะครับอันนั้นก็ อยู่ที่สภาพของเหรียญพี่น้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเหรียญของปีพ.ศ.นี้ ก็จะมีสภาพที่ ถือได้ว่าสึกหรอเยอะพอได้เช่นเดียวกันนะครับหลายๆท่านที่ส่งเข้ามาก็รู้สึกว่าลวดลายนั้นจะหดหายไปค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับตั้งแต่เดือนของ ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเลยนะครับที่แสงทองสองทางประกาศรับซื้อเหรียญ ปีพ.ศ.นี้นะครับชนิดราคา 5 บาทในราคาที่ 1,500 บาทนะครับ วันนี้เราก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แฟนคลับ ของแสงทองสองทางนะครับที่อุตส่าห์หาเหรียญ ที่เราต้องการนะครับเอามาให้แสงทองนะครับเพื่อการเก็บ สะสม เหรียญที่แปลกนะครับแล้วก็เหรียญที่มีความสวยงาม ซึ่งวันนี้นะครับมาถึงวันนี้เราก็ได้ทำการปิดรับในเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับไป ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีเนื่องจากว่ายอดของเรานั้นได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้ นะครับ ซึ่ง ด้านหน้านั้นนะครับที่เราเห็นกันนะครับเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับหลายๆท่านคงจะยังไม่สังเกตนะครับวงขอบนะครับเป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับชนิดราคา 5 บาทเป็น นิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรปีพุทธศักราช 2531 ด้านล่างนั้นก็จะระบุราคาเหรียญ นั่นเองนะครับชนิดราคา 5 บาทซึ่งเหรียญรุ่นเก่านะครับถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่พิเศษนะครับ ที่พิเศษที่แสงทองสองทางนั้นเคยประกาศรับไปนะครับตอนนี้ก็ได้ถึง 100กว่าเหรียญด้วยนะครับมี100กว่าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับพี่น้อง แสงทองสองทางก็ได้จากพี่น้องมา100กว่าเหรียญนะครับเกือบ200เหรียญด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ก็ล้าง เข้าอัลบั้มไปเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดเข้าอัลบั้มไปเรียบร้อยนะครับของปีพ.ศ. 2531 นะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญปีพ.ศ. นี้จะ ราคานั้นจะไม่สูงนะครับราคาการประเมินจะไม่สูงแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับพี่น้องมีลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับที่มีนิกเกิลนั่นเองนะครับ มีแผ่นนิกเกิลที่ท้ายทอยนะครับแผ่นนิกเกิลนะครับตรงนี้ ไม่ใช่รอยขีดนะครับพี่น้องหลายๆคนที่ส่งรูปภาพเข้ามานะครับก็ใช้ของแข็งนะครับไปขีดนะครับขีดขูดขีดให้เป็นรอยนะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นแผ่น นะครับเป็นแผ่นของนิกเกิลนั่นเองนะครับไม่ใช่รอยขูดขีดนะครับพี่น้อง หลายๆคนส่งรูปภาพเข้ามานะครับก็เอาอะไรไปขีดไปเคาะลงไปนะครับเคาะให้เป็นรอยไม่ใช่นะครับมันเป็นแผ่นที่โหนกนูนขึ้นมานั่นเองนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับไม่ใช่รอย ทุบยุบลงไปนะครับไม่ใช่รอยเคาะรอยขีดนะครับอันนี้มันเป็นแผ่นของนิกเกิลนั่นเองนะครับบางคนก็เอา ของแข็งอะไรไปวางแล้วก็เคาะลงให้มันเป็นบุ๋มลงนะครับเป็นบุบรอยบุบลงไม่ใช่นะครับพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นแผ่นนิกเกิลนะครับเป็นเนื้อเกินนะครับ มีหลายๆคนส่งเข้ามานะครับอันนี้ก็ อุตส่าห์นะครับแสงทองสองทางอุตส่าห์ ส่งตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆคนนะครับก็ยังเข้าใจผิดกันนะครับ เหรียญตัวนี้เราปิดรับไปตั้งแต่ต้นปีนะครับปีพ.ศ. 2531 นะครับในราคา เหรียญละ 1,500 บาทนะครับซึ่งปี 31ลืมบอกยอดไปนะครับ ปี 31 นั้น ยอดการผลิตนะครับ 44,503,000 เหรียญนะครับ 44,503,000 เหรียญ ตัวนี้นะครับไม่แน่นะครับเดี๋ยววันข้างหน้าไม่แน่นะครับแสงทองสองทางอาจจะเปิดรับเข้ามาทดแทนนะครับก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับซึ่งเป็นเหรียญแปลกนั่นเองนะครับ ส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่150 บาทนะครับและก็เหรียญถัดไปก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหน้า จะเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดส่วน วงขอบก็เหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับของปีพุทธศักราช 2545 นั่นเองนะครับวันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับพี่น้องเสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ ฝนมันกำลังลงนะครับฝนกำลังลงเสียงก็เริ่มหายนะครับเสียงแสงทองสองทางก็เริ่มหายนั่นเองนะครับปีพุทธศักราช 2545 นะปี 45 นั้นยอดการผลิต 29,601,500 เหรียญนะครับปี 45 นะครับซึ่งเหรียญปีนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับ สมบูรณ์แล้วก็สวยงามมิหนำซ้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาการประเมินนะครับถือได้ว่าสูงนะครับ ปี 45 นะครับถือได้ว่าเป็นอีกปีพ.ศ. หนึ่งที่มีราคาการประเมินสูง ด้วยกันนะครับราคา UNC นั้นอยู่ที่120 บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ส่วนการซื้อขายนะครับในเหรียญทั้งสองรุ่น การซื้อขายนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักสะสมนะครับไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีความต้องการนะครับ บางท่านก็อาจจะมีความต้องการซึ่งว่าเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับนอกเหนือจากปีพ.ศ. 2540 แล้วก็จะมีปีพ.ศ. 2546 นะครับที่เป็นกระแสและก็ที่นิยมในตลาดนักสะสมนะครับและก็อีกหลายๆปีพ.ศ. ด้วยกันนะครับ ก็จะมีปี 31 ปี 32 ปี 33 นะครับแล้วก็ปี 39 ปี 41 ปี 42 ปี 45 นะครับ ที่ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ ราคาการประเมิน UNC นั้นสูงนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะครับส่วน ปีอื่นๆ ที่เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับราคาการประเมินตั้งแต่ 40 บาทไปจนถึง 80 บาท ราคาประเมินนั้นอยู่ที่ 40 บาทถึง 80 บาทนะครับ ส่วนการซื้อขายในตลาดนักสะสมนั้นก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเนื่องจากว่าเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ที่เป็นเหรียญปกตินั้นเรายังเห็นอยู่ในตลาดหมุนเวียนนะครับการซื้อขายสินค้าต่างๆเราก็ยังเห็นเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับถ้าพี่น้องอยากเก็บสะสมก็หาเก็บสะสมใน ตลาดหมุนเวียนนะครับยังมีให้เราเก็บสะสมมีหลายๆท่านบ่นมานะครับมีหลายๆท่านบ่นคุณมีสภาพเหรียญแบบนี้เองหรือนะครับก็นะครับ ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจพี่น้องต้องเข้าใจว่าที่เรามีสภาพแบบนี้นะครับไม่ใช่เหรียญ UNC นั้นก็เนื่องจากว่า เรา สะสมเหรียญเก่านะครับไม่ใช่สะสมเหรียญใหม่นะครับสะสมเหรียญเก่าเราก็จะมีเหรียญทุกรุ่นที่เราเก็บนะครับเราเก็บแล้วก็เราหา สะสมนะครับซึ่งเป็นเหรียญเก่านะครับการสะสมไม่จำเป็นต้องไปซื้อเหรียญใหม่นะครับพี่น้อง การเก็บสะสมไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเหรียญใหม่ในราคาที่สูงเอามา นะครับมาสะสมเพื่อการเก็งกำไรนะครับ ใครที่คิดว่าจะซื้อเหรียญในราคาสูงๆเอามาไว้เก็งกำไรนั้นคิดผิดนะครับคิดผิดอาจมีเจ็บนะครับมีเก็บแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาเหรียญนั้นมันมีขึ้นและมีลงนะครับขึ้นตามกระแสนั่นเองนะครับ เมื่อกระแสมัน สูงนะครับกระแสมันสูงค่านิยมมันสูงราคามันก็สูงตามนะครับ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่มันกระแสไม่ขึ้นนะครับราคามันก็ลดลงตามกระแสนะครับถ้าเกิดว่าท่านซื้อมาในราคาที่สูงเจอช่วงที่มันกระแสมันลงมันก็อาจจะ ขาดทุนนะครับอันนี้ก็ต้องฝากเป็นแง่คิดให้กับพี่ๆน้องๆที่คิดจะเป็นนักสะสมนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ